เอาละครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ มีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับ สายพันธุ์ไทรเซราทอปส์นะครับ นี่ วิ่งโชว์เลยนะครับ ไทรเซราทอปส์ ตัวอ้วนตัวใหญ่ เหมือนหมูอ้วน นี่ วิ่งช้าๆนะครับ เหมือนไม่ได้กินข้าวมานะครับ เนี่ยเพราะอ้วนก็ไม่รู้เนี่ยม้า ม้าวิ่งเร็วกว่า ต่อไปหมู
ต้องตายแล้วอ่ะ ขึ้นไปอ่ะ
elephant ปลาวัว นี่มาปล่อยปลา มีปลามาแล้ว ปลาวิ่งแข่งกันนะครับ ว่ายน้ำแข่งกัน โอเค ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย